บทสวสดที่6วันที่ยี่สิบธันวาคมเอวัมเมสุกังเอกังสมยังพระกวาภาราณสิยังวิหารติอิสิปัตเนมิคาตาเยตตตะโขพระกวาปัญจวัคคิเยมิพิกุอามันเตสีเทวมเมพิกเวอันตาพัพพชิเตนัสนเสวิตตภ,ภา โยจายังกาเมสุกามะสุขันติกานุโยโคหินโนคัมโมโปจุช,ชานิโกอนานิยโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิรามะฐานุโยโคทุขโคอนานิโยอนัตถสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุโพอันเตอ,อนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจกขู่กรลนียานกรณลีอุปสาบมายะอภิญญาสัมพธายะนิพานายะสังวัตติกระตับมาจัดสาพิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจกขู่กรลนียานกรณลีอุปสาบมายะอภิญญาสัมพธายะนิพานายะสังวัตติ อะเมวะอริโยตถังคิโกมัคโคเสยยะถีทังสัมมาทิสิตสัมมาสังกปสัมมาวาจาสัมมากัมมนโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอยังโขสาภิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสัพมายะอภิญญายะสัมโพนายะนิพานายะสังวตติ อิทังโคปนาพิกเวทุขังอริยสัจจังชาปีทุกขาชราปีทุกขามลระนำปีทุกขังโสกับปะลิเทวทุกขะโทมะนัสุปายาสาปีทุกขาอปิเยหีสัมปโยโคทุกโขปิเยหีวิปโยโคทุกโขยมปิดชังนาลาพติตัมปีทุกขังสังขีเตนะปัญจุปทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาพิกเวทุขาสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตันหนาหาโปโนภวิการันทิราคาสหัคาตาตาัดตาัดตาพินันทินีเสยยะธีถังการมาตันหาภวะตันหาวิภวะวัตตันหาอีถังโคปนาพิกเวทุขานิโรโทอโร,ริยสัจจังโยตัดสาเยวตันหนาหายะอเสสาวิราคะนิโรทโจาโคปันตินิสมะโคมุติอนาโรโย อิทางโขปนะพิกเวทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัถังฮิโกมมคโขเสยยะถิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากััมโตสัมมาชีโวสัมมาวายามูสัมมาสติสัมมาสมาธิ อีทางทุกครั Four ้งอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพนัน <WA S 2> ุสุเตสุทรมีสุจักขุงอุทาปฏิทิยานังอุทาปฏิทิปัญญาอุท่าปฏิทิวิชาอุทาปฏิทิโโรโกอุท่าปฏิตังโขปนิตังทุกครั้งอริยสัจจังปรลินเยยันติเมพิกเวบุเพนันุสุเตสุธรธมีสุจักขุงอุท่าปฏิทิยานังอุท่าปฏิทิปัญญาอุท่าปทิติวิชาอุทาปฏิทิโอโรโกอุท่าปฏิ ตังโขหปนิตังทุกขังอริยสัจจังปินตาตันติเมพิกเวบุเพนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปทิฏยานางอุทัปทิฏปัญญาอุทะปทิฏวิชาอุทาปทิฏโลโกอุทาปทิอีทางทุกขาสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปทิฏยานางอุทัปทิฏปัญญาอุทะปทิฏวิชาอุทัปทิฏโลโกอุทัปทิ ังโขไปนิธังทุกขาดสมุทโยอริยสัจจังประหาตับพันติเมเพกเวบุเพหนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพปะทิจญาณังอุทัพปะทิจปัญญาอุทัพปะทิจวิชาอุทัพปะทิจอรโกอุทัพปะิดังโขไปนิทังทุกขาดสมุทโยอริยสัจจังประหีนันติเมพิกเวบุเพหนานุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัพปะทิจญาณังอุทัปฏทิจปัญญาอุทัพปะทิจวิชาอุทัพปะทิจอรโลกอุทัปะทิ อิตั้งทุกขานิโรธอริยสัจจันติเมพิกเวบุเพอนาโนสุเตสุทธามีสุจักขุงอุทาปฏิตยานังอุท่าปฏิทปัญญาอุท่าปทิทวิชาอุท่าปทิทอโรโกอุทาปทิตั้งโขปนิทังทุกขานิโรธทอริยสัจจังสัจจิกาตัพันธิเมพิกเวบุเพอน่าโนสุเตสุทธามีสุจักขุงอุท่าปฏิทยานังอุท่าปทิปัญญาอุท่าปทิทวิชาอุทาปทิทอโรโกอุท่าปทิ ตังโขปนิธังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมผิกเวบุเพานานุสุเตสุทธเมสุตจักุงอุทาปทิตยานางอุทาปทิฏปัญญาอุทาปทิฏวิชาอุทาปัจทิโลโกอุทาปทิ อิกทงทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาริยาสัจจันติเมพิกเวบุเพนานุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทาปัทิิยานางอุทาปัทฏิปัญญาอุทาปัทธิวิชาอุทาปัทธิโอ,อโลโกอุทาปัทิ ตังโขมันน้ทางทุกขานิโรธาขาไม่หนีปฏิปทาิยตัจ,จังพวิตันติเมพิกเวบุเพนนานุสุเตสุทมเมสุจากขุงอุทาปฏิทิยานังอุท่าปฏิทิปัญญาอุท่าปฏิทิปวิชาอุท่าปฏิทิโลโกอุทาปฏิ ตังโขไปนิธังทุกขานิโรทะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตัตนติเมพิเกเวบุเพนานโนสุตเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทาปฏิทิยานังอุท่าปฏิทิปัญญาอุทาปฏิทิวิชชาอุท่าปฏิทิโอโลโกโอ,อุทาปฏิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุเอวันต์ เอวันติปริวตัตจักตวาทศกาลังยถาภูตังทายานะสัทสนังนะสุวิสุทธังโอโหสิเนวตาวาหังพิกเวสเทวเกโรเกสมาณเกสพามาเกสัตสามณาพามานณนิยาปชายาสะสาเทวมนุษยายะอนุตรังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญายาสิง ยตโตจักโคเมพิกเวอิเมสูจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตจักทตวาตัสกาลังยะถาปูตังยานัตาสนางสุวิสุทธังอโหสีอถาหังพิกเวสเตวเกโรเกสัมมาระเกสภามาเกสัตสัมมนาภามานะนิยาปชายะสาเทวมนุษย์สายะอนุตตลังสัมมาโพธิงอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิง ยานันจับปณะมีทัศนังอุทาปธิอกุปามีวิมุตติอยะมันติมาชาตินัตถินัตถิธานิบูณพโวติอิทาัมาโวจักพภกะวาอัตตมนาปัญจวัคคิวาภิกขุภะวาโตภาสิตังอภินันทุงอิสมินจะปณะเวยยาการาตสมิงพันยามาเน อายสัมโตโกทัญยาวิรชังวีตามารังธรรมะจักขุงอุทภปทียังกินจีสมูท้ายธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติประวัติเตจะากพระกวตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัทธามนุษสาวสุงเอตัมพระกวตาพาลานาสิยังอีสีปตเนมิขทาเยอนุตตะลังธรรมะจักกลางประวัติตัง อปต er pues ma ิวต nah ิยังสมะเนนะวาพามะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิติภูมานังเทวานังสัตทังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษย์สาวสูงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุษย์สาวีสูงตาวติงสานางเทวานังสัตทังสุตวา ยามาเทวาสัทธามนุษย์สาเวสุงยามาังเทวานังสัตทังสุตวาตุจิตาเทวาสัทธามนุษย์สาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมมาลนาตีเทวาสัทธามนุษย์สาเวสุงนิมมาลณนาตีนางเทวานังสัตทังสุตวาปะละนิมมิตวัสาวัตตีเทวาสัทธามนุษย์สาเวสุงปะละนิมมิตวัสาวัตตีนางเทวาสังสัุษังสุตวง พา玛กายิกาเทวาสัทธามนุษย์สาเวสุงเอตัมภะควัตตาภารานสิยังอีสีปัตเนมิคทาเยอนุตรังธรงธรมะจักกังประวติตังอปติวติยังสัมมะเนนะวาพามะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพามุนาวาเกะจิวาโรกัสมิติอิติหาเตนะขะเนนะเตนะหมูหุเตนะ ยาวะพา,ามะโรกาสัตโทอะปุคัดขะฉีอญจทะทัสาส,าสาหาสีโรกทธาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปเวทิอปะมโนจะโอราโลโอภาโสโรเกปาตุรโหสีอติกรม,มีวัเทวนังเทวานุภาวังอัตโพภะวาอุทานังอุทาเนสีอัญญาสีวัตพวโพโคทันโยอัญญาสีวัตพวโ,โตพโคทันโยติ อิติหิหังอายัสมัตโตโกธัญยัสะอญญาโกธโยเตวะวะนามังอโหสิติ